ดูเหมือนจะเป็นอาชีพเก่าและล้าสมัย แต่ก็เรื่องแปลกและเรื่องใหม่สำหรับละและก็ท่านผู้ชม สวัสดีจ้าบูบิมจ้าอยู่กับช่องเทย่าบ่าวอีสานวันนี้บูบิมสิพาท่านผู้ชมมาเบิงถือว่าเป็นเรื่องแปลกและเรื่องใหม่ที่บูบิมไม่เคยเห็นจ้าเทียนี่เป็นเทื่อแรกและครั้งแรกในชีวิตจ้า อีหยังนั่งไปเบิ่งกันเลยแทนแทนอีพ่อกับพ่อใหญ่เฮ็ดหยัง
ฮะ เรียกไม่ครับสวัสดีครับคุณผู้ชมครับ กีฬาเคยเห็นบ่
บ่เคยเห็นเพิ่งจะมาเห็นครั้งแรก
เห็นครั้งแรกวะ
จ้า
โอ้ยพ่อใหญ่ไม่คือเก่าหน่อยพ่อใหญ่จะว่า
ของเก่า
ฮะ
ของเก่าโบราณ
ของเก่าโบราณเลย
อืม
ซึ่งมื้อนี้เขาเอาอัน
คือวันนี้เขาเอาเลื่อยวงเวียนแล้วเลื่อยเชียงแล้วมันเลยมาดึงนี่ล่องเมืองแบบสมัยโบราณ
เขาเขาเอิ้นอิหยังย้อนยุคบ่
ย้อนยุค
สิเรียกไปเฮ็ดหยังพ่อใหญ่
เรือไปเฮ็ดแป้นเพิ่นแป้นหยังนี่ละเวลาเฮ็ดตัวเฮ็ดเจียงนี่ละ
พ่อใหญ่พ่อใหญ่คือบ่จ้างเอา
บ่โอ้ยพ่อใหญ่บ่มีเงินพ่อใหญ่บ่มีเงินพ่อใหญ่ก็เลยอยากให้ลูกให้หลานวัดเป็นคนมาเป็นเฒ่าแล้วเดี๋ยวนี้ก็เลยให้ลูกให้หลานเบิ่ง
นะ คนรุ่น
คนรุ่นนี้
คนคนรุ่นใหม่ว่าเห็น
คนรุ่นใหม่ไว้เห็นก็เลยให้ลูกให้หลานรุ่นใหม่
อีหละ อีหละเคยเห็นจักเที่ยไปก่อน
เห็น
เพิ่งเพิ่งว่าจะมาเห็นนี่แหละจ้ะ
ไม่ห้องไม่ละ
อ่าห้อง
ห้องห้องขึ้นมันพวก
งัดขึ้นลูกงัดขึ้น กอด
เออ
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 เดี๋ยว
ใช่ไม่เป็นไรนี่พ่อใหญ่
มันบ่หนีบเลื่อย
ว่าให้มันหนีบ
ว่ามันหนีบ
มันจะเรียง่าย
อืม
โอ้ย ติดหมอกมันอยู่ครับผม
อืม
เรียนต่อไปหนาเต็มครับ อันนี้ติดหมอกเสียดายแต่ว่าใส่ประโยชน์ได้บ่ได้
เอ๊ะเข้าตา
เอาไปจ้างเพิ่นเม็ดละ25บาทบ่ไป
อืม
จ้างเรียวงเดียนเรียเครื่องเพิ่นอันนี้ว่าสายเอาแล้วสันเดเพิ่นว่า
อืม
เอาอีกละแผ่นแรก
เสร็จแล้ว
โอ้ซักโคโมก็ได้ ก็เป็นวิถีชีวิตของของคนอีสานครับ
เป็นคนอีสาน
เอา โมเมนต์อีสานได้ไหมทั่ว ทั่วประเทศละไปเนาะทั่วภูมิภาคนะครับ คนผู้เฒ่าเก่าเฮือนโบราณเฮือนเก่าๆนะครับ ที่ยังบ่ทันได้มีเครื่องมือที่ทันสมัย ยังบ่ทันได้มีอั่นเลื่อยเครื่องบ่ทันได้มีเลื่อยวงเดือนเพิ่นก็ใช้แบบเลื่อยมือจังซี่ล่ะ อันนี้พ่อใหญ่เราว่าเราอยากเฮ็ดให้ลูกให้หลานเบิ่งนำว่าซั่นเด็กน้อยก่อนที่สิมาถ่ายทำเด็กน้อยแต่โคบๆอยู่บ่ได้มาถ่าย <laughs> เขาบ่เคยเห็นเขาพากันมาเบิ่งวันนี้เอิ้นเขาขึ้นมาเขาไปใส่แล้วบ่อีหลาเขาบ่เอิ้นหมู่มานำเข้ากล้อง
ไปกลับบ้านแล้ว
เอาพี่
กระบาดเนี่ยรู้แล้ว
กลับบ้านแล้ว อีกหน่อยเบิ่งตื่นเต้นไหมล่ะ
อือหือ
อื้อหือเคยเห็นทีแรก
แม่จ้ะพอเหลืออีกใจแผ่นนี่
นะ
สามสี่ห้า
ในอีกหาแผน
ให้ลูกให้หลานเบิ่ง
ที่บอกว่าที่ว่าล่าสมัย ตกยุคไปแล้ว คนบ่ค่อยนิยมที่สิมาเฮ็ดแบบนี้ ว่าบ่ทันเงินทันคำเอาจ้างเลื่อย เครื่องเลื่อยวงเดียนมาตัดมาเลื่อยให้รวดเร็วทันใจ ประหยัดเวลามีเวลาไปหาเงินอีกเยอะแยะมากมายแต่ว่าถ้าย้อนขึ้นไปผู้เฒ่าเก่านะครับ
ต้องเอาแบบนี้
เฮือนเพิ่นหลังบักไงมีแต่เลื่อยเอา หาแห้งกันเลื่อยแหน่นะครับจ้างซอยแหน่จังซี่นะครับบ่มีดอกเลื่อยวงเดียนเลื่อยเครื่องคือซุมื้อนี้ถือว่าเป็นเรื่องแปลกสำหรับบุ๋มบิ๋ม
จ้ะ
ไอ้บุ๋มไอ้บุ๋มเคยเห็นบ่
ไอ้บูม
น่าจะ
น่าจะเคยมั้ง
บ่เคย
อ่ะ
เออแต่อยู่นี่ยังบ่เคย
ไอ้บุ๋มไปยังมานี่
ไอ้บูมไปเฮ็ดงาน
ไปเฮ็ดงาน
จ้ะ
ไอ้ว่าสิให้ไอ้บุ๋มมาหัดเรียนนำเขาบอกว่า มันล้าสมัยไปแล้วพ่อ <laughs> มาเป็นน่ะ
เอาตัวอย่างเลย
เอามันแล้ว มาเอา
นี่
เอารุ่นรุ่นรุ่น
นี่
ทองต่อไป
อืม อีพอเคยเฮ็ดเป็นถามว่า
อืมพ่อพ่อใหญ่หัดใหายตอนน้อยๆพุ่นน่ะครับ
พ่อใหญ่เรื่อยเป็นตั้งแต่อายุจักปีจ้ะ
เขาให้ออกโรงเรียนออกโรงเรียนป .6 นี่ยังเรียนมา
ซุซุมื้อนี้ผู้เฒ่าเก่าสิมีผู้เลี้ยบ่นี่พ่อใหญ่
โอ้ยบ่มีแล้วเดี๋ยวนี้
นะ เจ้าคือพ่อข้อยเลี้ยซั่น
มีจักแล้วก็เลยเฮ็ดเฮ็ดให้ลูกให้หลานเบิ่งเลยเฮ็ดให้ลูกให้หลานเบิ่งพวกเขาเกิดรุ่น
เอา
เท่าเนี่ย
อ่า
โอ้โห
ใกล้แล้วไปพ่อใหญ่ได้จะแพ้แล้วเนาะ
ใกล้แล้วใกล้แล้วโอ้ยกำลังสิจบนี่แล้วนี่สองแผ่นสามแผ่นนี่แล้วอืม
รุ่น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 ไปแล้วไปแล้ว
รุ่น
ได้แล้ว
ใกล้แล้ว
อ๋อไปแล้วไปแล้ว
อีกนิดเดียว
โอ้เฮ้ย
เอาเอา
โอ้ ยหีบ
แล้วแล้ว
โอ้ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ไปแล้วไปแล้ว
เฮ้ยใกล้จะเป็นความจริงแล้วจบ
นี่
นั่น
เอ้
เจ
จบแล้ว
ย
กะสาระมือนี่ก็จบแค่นี้นะจ้า สวัสดีจ้า